สวัสดีค่ะ พรเพ็ญขายรถไถมือ2จากร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ค่ะวันนี้พรเพ็ญมีรถไถคันนี้เลยค่ะ มาอัปเดตค่ะคูโบต้า L4018DT ค่ะ รถคันนี้ค่ะจดทะเบียนปี 60 ค่ะ มีอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ มีด้านหน้ามีผานหลังค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ ราคาค่ะ 339,000 บาทค่ะ ย้ำค่ะ 339,000 บาทค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจค่ะ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ 0816004753 ค่ะ หรือโทร 0984422502 ค่ะ ร้านเราร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้พรเพ็ญด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะ ไปชมรอบๆคันกันเลยค่ะ ค่ะรถคันนี้นะคะ จดทะเบียนปี 60 ค่ะ มีอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ มีด้านหน้ามีผานหลังค่ะยางหน้านะคะ ทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสองข้างค่ะ สีสันเดิมค่ะที่ยังสวยงามค่ะ ส่วนยางหลังค่ะเป็นยางที่ติดมากับตัวรถค่ะ ค่ะรถคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบค่ะ เดินหน้า 8 เกียร์ ถอยหลัง 8 เกียร์ค่ะ เอกสารเล่มชุดโอนครบค่ะ สีสันเดิมค่ะที่ยังสวยงามค่ะ รถคันนี้นะคะ จดทะเบียนปี 60 ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถไถรุ่นนี้ไว้ใช้งานค่ะ PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ มีให้เลือกหลายคันค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สะดวกนะคะ สามารถแวะมาดูมาชมมาทดลองขับได้ที่ร้าน PC Tractor ค่ะ ทางร้านยินดีให้บริการค่ะ เบาะเดิมนะคะที่ไม่ขาดค่ะ ร้านเราร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เปิดให้บริการทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดค่ะ ร้านเรานะคะขายเป็นเงินสดและผ่อนผ่านธกสค่ะ หลังคาเดิมนะคะที่ไม่มีรอยรั่วรอยแตกค่ะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะ 1,300 ชั่วโมงค่ะ 1,300 ชั่วโมงค่ะ ชั่วโมงแท้เดิมค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สะดวกนะคะ สามารถแวะมาดูมาชมมาทดลองขับได้ที่ร้าน PC Tractor ค่ะ ทางร้านยินดีให้บริการค่ะ รถคันนี้นะคะก็ถือว่าเจ้าของเดิมรักษา ไว้ดีมากเลยนะคะ สีสันเดิมที่ยังสวยงามอยู่เลยค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สะดวกค่ะสามารถแวะมาดูมาชมมาทดลองขับได้ที่ร้าน PC Tractor ค่ะทางร้านยินดีให้บริการค่ะ ยางหน้านะคะทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสองข้างค่ะ เอกสารเล่มชุดโอนครบนะคะ รถจดทะเบียนปี 60 ค่ะ ระบบไฟค่ะใช้งานได้ทุกจุดค่ะ ส่วนผานหลังค่ะเป็นผานตราช้างค่ะ ผาน6ใบ22ค่ะ ยกไว้ห่างไม่ตกนะคะ ข้างหลังสะอาดสะอ้านค่ะ PTO ใช้งานได้ปกติค่ะ รถคันนี้นะคะพร้อมใช้งานลุยงานค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สะดวกค่ะสามารถแวะมาดูมาชมมาทดลองขับได้ที่ร้าน PC Tractor ค่ะทางร้านยินดีให้บริการค่ะ คูโบต้า L4018 นะคะที่ร้าน PC Tractor มีให้เลือกหลายคันค่ะ คันนี้นะคะเพิ่งเข้าใหม่ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สะดวกค่ะสามารถแวะเข้ามาได้นะคะเวลาทำการนะคะ8โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะ เปิดบริการทุกวันค่ะไม่มีวันหยุดค่ะ สีสันเดิมค่ะที่ยังสวยงามค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังตามหารถไถรุ่นนี้ไว้ใช้งานค่ะ PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ราคานะคะ 339,000 บาทค่ะย้ำค่ะ 339,000 บาทค่ะเล่มชุดโอนครบค่ะจะส่งฟรีเหมือนเดิมค่ะ มากกว่า1,000 กิโลก็ส่งนะคะ ส่งฟรีค่ะ PTO ใช้งานได้ปกติค่ะ ระบบไฟค่ะใช้งานได้ทุกจุดค่ะ ค่ะเดี๋ยวพรเพ็ญจะพาทดสอบการใช้งานคร่าวๆนะคะเดินหน้าถอยหลังค่ะ ค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ จดทะเบียนปี 60 ค่ะ มีอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ มีด้านหน้ามีผานหลังค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ ราคาค่ะ 339,000 บาทค่ะย้ำค่ะ 339,000 บาทค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถไถรุ่นนี้อยู่ค่ะ อย่าลืมนึกถึงเราค่ะ PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เปิดให้บริการทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ถ้าพรเพ็ญผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะสำหรับวันนี้พรเพ็ญขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ